สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่กบ ด้วยตะขอ แบบนี้ เนาะแบบมีห่วง โอเค ชัดใช้ได้ แบบมีห่วงนะครับ ทีแรกเลยเราก็ต้องเอากบมา แกะกบใหม่ เยอะจัด ตรงนี้ แล้วก็ มาขัน ขันเกลียวครับ เข้าที่หัว ค่อยขันนะครับ อันนี้แบบตะขอแบบมีเกลียวนะครับ ขันละ เป็นอย่างนี้ ขันให้สุดเลย เพราะเวลาเรา skipping มันจะได้ไม่ไม่หลุดออกมา แล้ววัดนะครับ ดูดูว่าตะขอขึ้นทางไหนนะครับ แล้วเราก็ จับ แล้วก็ซุกเข้าไป เนี่ยครับ จะพอดี อย่างนี้ ข้างหลังก็จะซ่อนไว้ เด็ดขาออกก่อนใช้ แค่นี้แหละครับ